ครับแล้วก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะมาปรุงนะครับ ปรุงก่อนนะครับ ปรุง เนื้อหมู แล้วก็ เอ่อนี่นะครับ อันนี้ก็เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงนะครับนะครับ นี่ก็เครื่องผสมนะครับ ผสมเนื้อหมูนะครับนี่ นี่ก็จะคนให้เข้ากันก่อนนะครับ ก็มันมีอยู่เอ่อหอยนางรมแล้วก็ ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันพืชแล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ ครับแล้วก็ผสมเอ่ออย่างละเท่าๆกันนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่หนึ่งช้อนครึ่งนะครับหนึ่งช้อนครึ่งอย่างละเท่าเท่ากันนะครับ แต่เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูหนึ่งโลนะครับ เนื้อหมูหนึ่งโล แล้วก็ใส่ ส่วนผสมนี้นะครับ พวกน้ำปลา พวกน้ำปลาพวกเกลือพวกน้ำตาลปี๊บนะครับ ก็จะใส่หนึ่งช้อนครึ่งนะครับหนึ่งช้อนครึ่งน้ำมันพืชนะครับ นี่นะครับที่ ส่วนผสมของ เนื้อหมูแดดเดียวนะครับ นี่ก็ลุงหว่างก็จะมาหมักนะครับ เดี๋ยวคนให้เข้า ตีตีก่อนนะครับ ตีน้ำตาลตี ให้มันเข้ากันก่อน เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอาเนื้อหมูมาใส่นะครับ จะเอาเนื้อหมูใส่ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอาเนื้อหมูใส่ก่อนนะครับ เนื้อหมูนะครับ เออ นี่นะครับ นี่ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันก่อน ครับ เราก็จะหมักไว้สักคืนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาไปตากนะครับ ไปตาก ตากไว้สัก แดดเดียวนะครับ แดดเดียวก็ หมูแดดเดียวนะครับ นี่ก็ไปตากไว้ อันนี้ก็จะหมักไว้สักคืนหนึ่งนะครับ หมักไว้สักคืนหนึ่งก่อน นี่นะครับลุงหว่างก็จะ ทำนะครับ จะทำลองลองกินนะครับ ลองชิม <laughs> นี่ก็ยังไม่เคยทำนะครับ แต่ว่า อืม ก็ได้ยินเขาพูดมาว่ามันอร่อยไหมนะครับ อร่อย นี่ก็เดี๋ยวจะลุงหว่างก็จะทำนะครับ เผื่อว่าถ้าอร่อยนะครับ ก็จะได้ทำขายด้วยนะครับ มันก็ไม่แน่เนาะ <laughs> ก็ทุกคนก็ต้องกินนะครับ ทุกคนต้องกินเพราะว่าของกินอยู่แล้วนะครับ ของกินอยู่แล้ว เอาไว้ไปแกล้ม เอ่อ พวก อืม ที่ที่คนเขาชอบนั่นแหละครับ ต้องเอาไว้ไป แก้มนะครับ เอาไปไว้กิน กับข้าวนะครับ กับข้าว นี่ก็ลุงหว่างก็จะมาทำ คนให้เข้ากันก่อนครับนี่ก็ลุงหว่างคนไม่ถนัดนะครับ ก็ต้องเอ่อเพราะว่าถือกล้องอยู่ <laughs> ครับนี่ก็ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับ
ในกระบวนการที่ทำอยู่ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการที่ทำสิ่งที่ดี ใช่เรียกว่าเป็นกุศลอย่างยิ่งกุศลสีกองกุศลที่แท้จริง อันนี้ถือเป็นการทำจิตใจให้ผ่องแผ้วด้วยหรือเปล่าคุณเจ้า ถูกต้องใช่มันจะติดต่อเนื่องกันเลย ยังไงครับ เมื่อเมื่อเราละอกุศลแล้วเราตั้งจิตไว้กับ
โอ้นี่ครับลุงหว่างก็จะมาทำหมูแดดเดียวนะครับ หมูแดดเดียว เดี๋ยวไปดูนะครับที่ลุงหว่างคนให้เข้ากันแล้วนะครับ นี่ ครับนี่ก็หมูแดดเดียวนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะหมักไว้นะครับ หมักไว้แล้วก็จะเอาไปตากแดดนะครับ ตากแดดหนึ่งวันนะครับ ก็แดดเดียวนะครับ นี่แหละเขาก็สายาว่าหมูแดดเดียวนะครับ ลุงหว่างก็จะไป เก็บ ของไว้ก่อนนะครับ เก็บของไว้ก่อน ครับนี่ก็ลุงหว่างก็มาทำ เอ่ออยู่ที่บ้านคุณแม่นะครับ เพราะว่าอยู่บ้านของลุงหว่างมันเอ่อ มันไม่มีที่จะทำนะครับ ไม่มีครัว ห้องครัวก็ มีแต่ดินนะครับ ก็อยู่กับพื้นดินก็เลยไม่ทำที่บ้านของลุงหว่าง ก็มาทำที่บ้านของคุณแม่นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็บ้านของคุณแม่นะครับ บ้านของคุณแม่ ครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมนะครับนี่ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากอยู่นะครับ อืมต้องขออนุญาตดมดูก่อน <laughs> ครับแล้วก็หอมหอมนะครับครับเนื้อเนื้อทั้งหมดนะครับ นี่เนื้อ ก็หมักแล้วนะครับ หมักเรียบร้อยนี่นี่ หมักไว้แต่ว่าต้องหมักไว้นานๆหน่อย เอา เอาไว้สักคืนหนึ่งนะครับ คืนหนึ่ง ลุงหว่างจะหมักไว้แบบนี้ แล้วก็จะเอาไปตากแดดนะครับ ตากแดด เดี๋ยวคนให้เข้ากันอีกก่อนนะครับ ขนาดลุงหว่างทำแบบนี้นะครับ ลุงหว่างทำแบบนี้ก็ยังโอ้ยน้ำลายจะไหลใช่แล้ว <laughs> น้ำลายจะไหลนะหอมๆนะครับ อืมหอมๆถ้าไปตากแดดนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอานี่นะครับไปตาก นี่นะครับ เขาเขาเรียกว่าด้งกระด้งนะครับ กระด้งฝัดนะครับ <laughs> ที่เอาไว้ฝัดข้าวฝัดอะไรก็เป็นกระด้ง แต่ว่าเอาไว้ฝัดข้าวก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ เล็กๆครับ อ๋อ ไม่เห็นหน้าลุงหว่างเนาะ <laughs> ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้เห็นนะครับ ครับ สวัสดีครับ นี่ก็ลุงหว่างก็มาทำหมูแดดเดียวนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูนะครับ หมูแดดเดียวนะครับ นี่นะครับ กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ลุงหว่างทำแล้วก็ยัง เอ่อ น้ำลายจะไหลใช่แล้ว <laughs> น้ำลายจะไหลใช่แล้วเนาะ มันก็หอมหอมนะครับ หอม กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากครับ กลิ่นหอมมากอยู่ นี่ก็ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ ไม่มีกลิ่นคาว นะครับ มีแต่กลิ่นหอมๆนะครับ น้ำลายก็จะไหล <laughs> ครับ แล้วก็ลุงหว่างก็จะหมักไว้นะครับ หมักไว้แล้วก็จะเอาไว้ตากแดดนะครับ ตากแดด ตากแดดไว้ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูก่อน ครับ แล้วก็หมูแดดเดียวนะครับ ครับ แล้วก็ลุงหว่างหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หมักไว้แล้วนะครับ แต่ต้องเอาไว้นานๆหน่อยนะครับ เอาไว้คืนหนึ่งนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเอาออกตากแดดนะครับ ตากแดดก็ตากหนึ่งวันนะครับ ครับ แล้วก็เรียกว่าหมูแดดเดียวนะครับ ครับ แล้วก็หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ หมักแล้ว หมักหมูไว้ก่อนนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ผู้ที่เข้ามาชมไม่ว่าท่านไหนนะครับ ก็ขอก็ขอให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ